ลุมันก็สิเชื่อมโยงกันได้หมด
เออ
เขาก็สิฮู้ทางไปหมดเลย
เราต้องย่างหาเองเนาะ
ย่างเอง
เออ
เขามีที่ตั้งอยู่ว่าตีเขาก็ย่างไปนี่แหละเขาสิลงมาจะได้อยู่ที่
เออ
คิดหูไปเรื่อยหูไปเรื่อย
เออ เดียวกันได้เนี่ย
บ่
แม่นค่อยว่ายุคุณ
ไผ เป็นอ้ายไผเป็นน้อง
โอ้กับเพื่อนแล้วเป็นนาย
เออ
แม่นโอ้ เอ้ยกันมีเฮาอันนี้เลยมีพ่อกันนะ มีกัน แม่น สามคนเพิ่นเอารถส่วนตัวเฮามา เออ
เออธรรมดาเลย
แสดงว่ามีแต่เขตบ้านเฮาเนาะ สวัสดีพี่น้อง อันนี้เรามาอยู่ที่ กำลังอันนั้นอยู่เนาะ
นี่สถานีขนส่งเอกมัย
ขึ้นย่าน
เขาต้องหยุดให้เราแต่เขาเลี้ยวได้ตลอดแต่ถ้าคนเดินเขาหยุดให้ เป็นกฎ
มา ย่างรอซื้อหงกินเนาะ
แต่ว่าถ้าคนเดินเขาหยุดให้ เออ แต่ถ้าเราโบกมือแล้วนะ เขาก็จะหยุด
มากับพี่ ฟักทาเนาะ กำลังย่างไปตอนนี้ ไปห้านบอลเพิ่นจะซื้อนะหงกินนั่นแหละทุกคน ไป
เอกมัย
เอกมัยฟู้ดสเตชัน ไป เพิ่นตอนนี้เพิ่นก็ผาย่างเข้ามาทางข้างไหนเนาะ โธ่หรูหราแห่งทุกคน การเลนคิวเนาะมีอาหารโอ้หลายอย่าง
เอกมัยฟู้ดสเตชัน สถานีของกิน
สถานีของอิน
สถานีอาหาร
<laughs> สถานีอาหาร
สถานีอาหารเอกมัย
โดย
ตรงข้ามก็เป็นสถานีขนส่งตัวนี้เป็นสถานีของกิน
ของกิน <laughs> ตรงข้ามกัน
เขาจะมีร้านเยอะ
โธ่
เขาซื้อห่อก็ได้เขาซื้อนั่งกินนี่ก็ได้
โอ้ แกงหน่อไม้ <laughs> หมู ของกินได้หลายเนาะ รายการ ก็จะมีส้มตำมีหลายอย่างเนาะแล้วก็ จดอันนะ จดเป็นรายการ โอ้ต้องได้จดเป็นรายการเนาะ
โอ้
ส้มตำ
เยอะเยอะจะกินหมดเลยเอาพอดีพอดี
<laughs>
อย่าให้มันเหลือ ถ้าจะกินข้าวเหนียวก็สั่งเอาข้าวเหนียวนำเด้อ สามสี่อย่างกินบ่หมดหรอมั้ง
ต้มยำ 100 บาท โป๊ะแตก 100 โอ้ หลากหลายเลย
ขายเป็นยังไงคะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวขายยังไงคะ
แบบว่าของอยู่ของกินนี่ 100 ขึ้นไปนะทุกคน มีแต่ 100 ขึ้นไปเนาะ
กินได้หมด เอาไปน้ำหัว
ซิมก่อน
แซ่บของมันเลย
ซิมก่อน ซิมก่อนค่อยซื้อเพิ่นว่า
ก็เอาประมาณสองถุงก็ได้
มันมีแค่ 20 บ่ ใหญ่กว่านั้นไม่มีบ่
อยู่ฮ้านนี่ฮะ ส่วนหลายจะมีแต่คนลาวนะทุกคน ที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่นะ หรือว่าเป็นพนักงานอยู่ฮ้านเนี่ยนะ เพิ่นว่าส่วนหลายมีแต่คนลาวเต็มไปหมดเลย นี่เนาะ จะประมาณนี้เลยทุกคน โอ้ เป็นฮ้านใหญ่แฮง ก็เลยว่าเฮามาซื้อของกินอยู่บ่อนนี้นะ เดียวกันเด้เนี่ย แม่น ข้อยว่าอยู่
ไผเป็นอ้าย ไผเป็นน้อง
โอ้ กับเพิ่นแหละเป็นอ้าย แม่น โอ้ จนมีจื่อ ข้อยแนมเบิ่งเฮิงเติบ
เห็นบ่เจ้า มันบังเอิญบ่เจ้าว่า
แม่น โลกมันกลมเนาะ
ไม่เจอแล้ว ไม่อยากมา เห็นไหม มาเจอคนบ้านเดียวกัน
เออ บ้านเดียวกันทุกคน เพิ่นก็เป็นเอื้อยนะ เอื้อยเนาะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องบ่
นั่นเด้ Thidbang
เดี๋ยว Thidbang สิเปลี่ยนใจบ่กลับกับเฮาแล้วเนาะ
เห็นบ่ มาเที่ยวบ่ เว้าภาษาไทย ภาษาผู้ไทย
ภาษาผู้ไทย
สองเลยได้นี่
แม่น เนี่ย
thip channel บุญมานาก้อย กับเอียง
โอ้ ดีเจอได้เลยพอจ้ะ หลายคนมันบ้าน
ถ้าไปหลอกเบิ่งแหน่ติว่าผู้ใดแน่เด้ไป ต้องเว้าใกล้ๆ
ไป ไป ไป
เออ เว้าใกล้ๆ
ตามไป ตามไป
มาเลาะเบิ่งบ้านเฮาทุกคน
มาเลาะเบิ่งคนบ้านเดียวกัน Thidbang พ้อคนที่บ้านเดียวกัน
ไอ้ตุ๊กเนาะ อัน จนว่าอัน
นานบ่อยากมาถ้าบ่มาครับถ้าบ่มาก็บ่เห็นกันจ้อย
เอ้ยเพิ่นพามาเบิ่ง เออ ขันเพิ่นมีพาเข้ามาก็มีเห็นซ้ำ
แมน
คือโลกมันกลมเองนะ
บ้านตาแล้วกันเหรอ
แม่นนี่ก็
เต็มไปหมดอยู่ในนี่บ้านเจ้าอ่ะ
แม่
หลายโพด
เออมาอยู่พี่โดนเหรอบ่เอ้ย
เมืองประเทศอาหารนะกองบ่นั่น
ได้สองที่นี่
โอ้
จักสิเก่งบ่เก่งเลยจนเฮ็ดอาหารไทยได้
เนาะ
เก่งแล้ว
อาจจะไม่ออกมานะผมไม่ชื่อเลยนะ เออ อ่าโอ้ยมีแต่ท้องคนนี้อยู่ มาได้สาม
ลบเพิ่นแน่ลบเพิ่นแน่
เออ เอ้ยคันมีเฮาอันนี้ก็มีพ่อกันนะ มีกัน สามคนเพิ่นเอารถส่วนตัวเฮามา เออ ไม่ได้จะเหมือบ้านบ่
แต่มาอยู่จักปีแล้วมาอยู่กรุงเทพ
ทิดบ่างสิบ่ได้อยากอยู่เฮ็ดงานอยู่นี่เลยบ่เนาะ
2 ปีบ่ ก่อนนั้นก็บ่ได้ก่อนนั้นอยู่บ้านแม่นบ่
แม่น
มาอยู่นี่2 ปี2 ปีเฮ็ดอาหารไทยเป็นแล้ว ไม่ธรรมดาเลย
แสดงว่ามีแต่เขตบ้านเฮาเนาะ อ่ะวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ 31ไปอันนครพนมวันที่ 5กลับบ้าน
ภารกิจยาวเหยียด
ภารกิจอยู่ไทยตลอด
เดือนนี้ 2 รอบเลยนี่มานี่ รอบก่อนกันห่างกันอาทิตย์กว่าๆถึง2 อาทิตย์แล้ววะ
ไอ้เป็นคนเฮามา
พอดีอาทิตย์กว่ากลับมาใหม่
ได้สั่งตัวนี้สิไปกินอยู่วัด
ไปในเฮาไปเบิ่งทางนั่นเอง
มาไปหาอันนี้ว่า
ประมาณ500แต่บ่ฮู้สั่งหยังแหน่
รู้มันก็สิเชื่อมโยงกันได้หมด
เออ
เขาก็สิฮู้ทางไปหมดเลย
เราต้องย่างหาเองเนาะ
ย่างเอง
เออ
เขามีที่ตั้งอยู่วัดตีเขาก็ย่างไปนี่แหละเขาสิลงมาจะได้อยู่ที่
รถเมล์อ่ะ มาแรกๆมาแรกๆนี่ก็ไม่
เออ
คิดหูไปเรื่อยหูไปเรื่อย
เคยนั่ง เคยนั่งรถไฟฟ้ายังอ่ะ
เออ ยัง
อยากนั่งไหม
ครั้งแรกเลย
อยากอะไร
เดี๋ยวพาขึ้นนะอยากนั่งป่ะ
ตอนกลับนี่ปะ
เออได้กลับเมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อ วันที่ 5
เออเดี๋ยวพาขึ้นรถไฟฟ้าไปลงบางนาพอลงบางนาเสร็จแล้วก็กลับมานี่
<laughs> หลายชั่วโมงปะ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ไม่ถึง15 นาที
อันไหน
อ๋อไม่ได้เสียตังค์นั่ง
ก็
เสียสิเสีย
ฟรี อ๋อเสียตังค์
ไม่กี่บาทหรอกนั่งเล่น
อ๋อ
คนไทยบ่
นั่งรถไฟ
จะได้รู้ มาแล้วจะได้รู้ว่าการขึ้นรถไฟฟ้าเป็นยังไง
โอ้ก็ดีซะ มือไหนจับมือ
ไปสัมผัสดูเนาะ
เคยขึ้นรถไฟฟ้ายัง
เมืองแน่ไปไหนจับมือ
อยากขึ้นไหมล่ะ
หนูเคยขึ้นแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยยัง
เออ
คือว่าให้ คนมันมารับเขาป้าบ่มาขี่รถ
เออ
โอ้ยขี่ขันน้ำไปฮับ
<laughs> ขี้กันนะไปครับบ่
การน้ำไปฮับ
เขายังบ่ทันได้เคยขี่รถไฟอันนั้นรถไฟฟ้าจักเทื่อเลย
ก็ยังเคยขี่วะ
มันยังบ่ทันได้เคย
โตกีกับน้องนะ
เออ
รถไฟฟ้านะ ไม่ใช่รถไฟ
อันนี้รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าที่มันวิ่งอะแป๊บเดียวถึง
อันนี้เขาเคยนั่งหนองคายกรุงเทพรถไฟธรรมดารถไฟฟ้าเขานั่งจากดอนเมืองมาเป็นสายสีแดงน่ะมาลงไอ้บางซื่อ
เร็วไหมแป๊บเดียวลงวังซื้อ
อ๋อ
<laughs> แต่นี่ยังอันนี้ยัง
เนี่ยพาขึ้นพาเดินพาเล่น
อ่า
เที่ยวเล่น
พาขึ้นเที่ยวเล่นนะ
พอไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็เราตีตั๋วกลับมาวัดเหมือนเดิม
เออ มานี่กะมาพ่อกับเขาเอ้ยใกล้นะทุกคนกับบ้านเฮาอะไรเนาะโอ้หลายคนอยู่นะเขาเอ้ยตุ๊กกับมาคนบ้านตะแล้วเองทุกคน มีขึ้นเลยนะว่าสิมาพ่อเพิ่นนะตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่เนาะ ดีเจอหลายทุกคนเดี๋ยวเฮามาถ้าเบิ่งนี่ว่าเฮาสิไปพ่อเพิ่นเลยอีแน่ <laughs> มารอลุ้นนำกันป้าตัวมาเลยกับพ่อหลายคนอยู่
เกตเวย์ก็เยอะอย่างนี้แหละ
นะ โอ้
ห้างที่เราก่อนจะเลี้ยวขวาเข้าวัดนั่นแหละ
โอ้
มันห้างเกตเวย์แต่ต้องข้าม ถนนไปฝั่งนู้น
ไม่ต้องข้ามขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปเลย
ขึ้นสะพานลอย
โอ้ เพิ่นมาเฮ็ดอาหารนะเป็นร้านอาหารนะ
คนลาวอยู่ในลาว8 7 8 ล้านคนนั้นมาอยู่ในนี่ประมาณล้านเพื่อล้านหา
อ๋อ ไก่เครื่องนี่บ่
ไปกินที่ไหนกันไม่กินเนี่ย
ไปที่วัด
ขึ้นวัดพระทอง
ไปที่วัดอ๋อเอามีถ้วยมีอะไร
ครับผม
มีพร้อม
ยัง
มีครับ
มีพร้อม
โอเค
หลวงพี่นั่นแหละ จะจ่ายเงินเขาก็ไม่เอาเขาทำบุญกับหลวงพี่ มาครั้งแรกเลยก็แวะเขาแต่สองครั้งหลังไม่เจอเขาเลิกเร็วไงไปหลังบ่าย 3 โมงเขาว่าเขาเข้าบ้านแล้ว
เออขายดี
นับ 500
ครับ
เอาจ่ายเขาถ้าเขาครบแล้วจ่าย
500พอดี
แต่10 ใบก็พอดีเพราะใบละ50
อ๋อใบละฮะ หนูก็งงว่าอันนี้คืออะไร
นี่ไงจ่ายเขาเอาของเขาไปไม่ได้นะไปรับเงินสด
มันเป็นระเบียบเป็นกฎ
โค้กขวดหนึ่ง แถมโค้ก
แถมโค้กวะ <laughs> แถมโค้กขวดหนึ่ง
เอามาถ่ายไวตี้คนบ้านเดียวกันนะ
ถ่ายยังไงให้น้องด
ครบแล้วเนาะ
อ่ะซื้ออาหารเรียบร้อยแล้วนะทุกคน
เอามาก็มาเดี๋ยวจะมา น้องเขามา
ถ้าเจ้าสิไปรีวิวท้องฟ้าจำลองก็จอดรถไปแล้วก็ย่างเขาไปหันได้
เออเดี๋ยวพาเขาไป
มาหาเพิ่นให้เพิ่นพาไปวันหยุดย่าง
รู้ไหม
แล้วแต่เด้อ
หยุดเมื่อไหร่ปีใหม่
31
หยุดวันที่ 31
31ไปวัดตีเด้อ
31 ไปวัดตีเด้อ วัดตีทศเทพมันมีงาน
ห้องรองานอยู่ค่ะ มันมีงาน
มูนี่สิอยู่นั่นมาบ่ได้ ช่วงแรงเขาอยู่วัด
ช่วงแรก
ไปเฮ็ดบุญ
ช่วงเช้า เขาจะไปก็ได้ ไปรู้จักวัดไว้พระอาจารย์คนนครพนม
วัดตีเธอเทพเอง ไปหาเหยียบก็ได้
เคยไปหอดบ่ บอกจังไดดีวะ
เด้มาจากไปหอดวันตีแล้วก็แสนห้าสิบบาท
เบอร์กันใหม่แล้ว
มีแต่เฟซเจ้าเฟซเฮาเจ้าคือสิได้อยู่ที่เนาะ เออถามไอ้ตุ๊กมาก็ได้ตุ๊กได้อยู่
ไปลงไอ้สยามน่ะ สยามพารากอนหรือสยามอนุสาวรีย์ล่ะเอิ้นรถต่อไปก็ได้ มันสิไปไกล บ่ถึง 100 บาทดอก จากนั้นไปวัดดี มองเขาวัดเทพ
เนี่ย ถ้าคนบ้านเจ้าคนเดียวเนี่ย
โอเค แต่ว่าก็คือว่าแหละ บ่ค่อยได้ไป
เออ
แลกเบอร์กันยัง เออ โอเค
โอเคกันแล้ว
จังค่อย
เอากันนะ พ้อกันเมื่อ เอากลับแล้วบัดนี้ <laughs> ตอนนี้เฮาก็สิแวะเฮาวัดธาตุทองเนาะ นี่ฮอดวัดธาตุทองแล้ว
วัดนี้ถือว่าวัดเกิดอันดับ 1 เลย
อันดับ 1 ของประเทศเลยแม่นบ่
เกิดที่ไหนก็ได้ ถ้าตายที่วัดธาตุทองถือว่าสุดยอดของการตาย
โอ้ โอ้
ศาลาสวดศพมี 100 กว่าศาลา
โอ้ อยู่วัดนี่ได๋ สาธุ
บ่เคยขาด
โดย มีมาตลอดเลยเนาะ
บางคืนเป็นสิบๆ คืนเป็นสิบๆ คน
ปาโธ่ วัดธาตุทอง
คนที่แสดงเป็นพระพุทธเจ้า เคยเบิ่งบ่
โอ้ เคย เคย
ที่อยู่อินเดียนะมาบวชอยู่นี่
เพิ่น
มาบวชอยู่วัด
โอ้ บวชอยู่วัดนี้เลย
ตอนนี้ก็คนตามเพิ่นมาบวช 40 คนก็อยู่ในวัดนี้
โอ้
แต่จังหวะเฮาบ่ดีอาจสิบ่ได้พ้อ
อ๋อ
เพิ่นตามมาบวชตามคนที่แสดงเป็นพระพุทธเจ้านั่น
อ๋อ
47 หรือ 45 แหละ พระอาจารย์เว้าอยู่ ยังบวชอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
ยังอยู่ในระยะที่เพิ่นบวชอยู่
เออ เออ เออ
เพิ่นตามคนที่แสดงพระพุทธเจ้าบวชก่อนแล้วก็มาบวชอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ แสดงว่าวัดนี้เป็นวัดใหญ่แห่ง
คำว่าพระอารามหลวงนั่นก็คือ เจ้าชีวิตเป็นคนอุปถัมภ์ค้ำจุน
วัดแห่งนี้
เออ
โอ้
ถ้ามีคำว่าพระอารามหลวง
อ๋อ ปาติ
หมายถึงเจ้าชีวิตอุปถัมภ์หรือดูแล
ไม่คิดเลยว่าสิเฮามาวัดที่เจ้าชีวิตเป็นคนอุปัฏฐากอุปถัมภ์วัดนะทุกคน
คำว่านั่นแหละ
พระอารามหลวงนี่ มาแล้วก็พ้อหลายคู่หลายคน ราชานุปถัมภ์
ราชินูปถัมภ์ <laughs> ถ้าเว้าภาษาราชการเพิ่นนะ ภาษาราชาศัพท์เพิ่น
อ่ะ ทุกคน คลิปหน้าเฮาพ้อกันเมื่อเนาะ คลิปนี้ก็สิส่ำนี้เนาะ ขอบมกขอบเจอที่ฮับชมเบิ่ง แล้วก็กดไลค์กดแชร์ thidbang เนาะ ก็คือไปเลาะซื้อของกิน แล้วก็ไปพ้อคนบ้านเฮาเนาะ บ้านตาแหลวอยู่พุ้นนั่นแหละ
ลบ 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 ลบ
ก็คลิปหน้าเฮาพ้อกันเมื่อ คลิปนี้ก็สบายดี